สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับในพระคำให้ชีวิตพระคำให้ชีวิตวันนี้ยังอยู่ในหนังสือชนะนะครับซึ่งเขียนโดยท่านศาสนาจารย์ดร.วีรชัยโกแวร์นะครับ ท่านได้เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้เป็นประโยชน์กับพวกเราเราได้นำมาอ่านให้เป็นพระพรกันและกันนะครับต้องขอขอบคุณศูนย์หนังสือเรเดียนที่ได้อนุญาตให้เราใช้หนังสือเล่มนี้ในการที่จะเป็นพระพรกับพี่น้องนะครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในบทที่34ครับ ในหัวข้อที่ว่าอนาคตที่คุณเลือกได้โอ้โหอนาคตที่คุณเลือกได้ฟังแล้วน่าดีใจใช่ไหมครับถ้าเราเลือกอนาคตได้มันก็จะเป็นพระพรกับชีวิตของเรานะครับ พี่น้องครับอาจารย์บอกว่ามนุษย์มีสัญชาตญาณเกี่ยวกับอนาคตขณะที่ยังเป็นเด็กอยู่สัญชาตญาณตัวนี้อาจยังไม่ปรากฏให้เห็นได้ชัดนะครับขณะที่เขายังเป็นเด็กพวกเขาดูเหมือนว่าไม่มีอะไรทุกข์ร้อนหรือกังวลในเรื่องนี้เลยพวกเขามีแต่ปัจจุบันอันสดชื่นและสดใส แต่เมื่อชีวิตพัฒนาขึ้นครับความคิดก็พัฒนาขึ้นจนถึงวัยหนึ่งซึ่งวันนั้นแต่ละคนจะเริ่มต้นคิดถึงอนาคตของตนเขาเริ่มคิดครับแล้วก็ตระหนักว่าชีวิตของเขาไม่ใช่อยู่ไปวันๆเท่านั้นเขารู้สึกว่าชีวิตมีทั้งอดีตปัจจุบันและก็ชีวิตในอนาคตนะครับเขาเริ่มมองไกลจากปัจจุบันสู่อนาคตว่าต่อไปเขาจะเป็นอะไรจะมีอะไรจะจบชีวิตลงแบบไหน เราต่างทราบดีครับว่าปัจจุบันของเรานั้นไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนั่นก็คือผล แห่งการกระทำหรือการถูกกระทำในอดีต สภาพแวดล้อมที่เราเติบโตขึ้นมาวิธีการอบรมสั่งสอนที่เราได้รับมาตัวอย่างที่เราได้สัมผัสและการเลือกตัดสินใจแต่ละครั้งที่ได้กระทำไปนะครับพี่น้องครับอนาคตของเราถึงแม้จะไม่อาจทำนายหรือฟันธงลงไปได้ว่าจะดีหรือไม่ดีมากน้อยเท่าใดแต่ด้วยกฎเกณฑ์ธรรมชาติครับที่พระเจ้าทรงวางไว้ในธรรมชาติสามารถบอกเราได้ว่าอนาคตเป็นสิ่งที่แต่ละคนสามารถเลือกได้ กฎเกณฑ์ธรรมชาติที่กล่าวถึงนี้หมายถึงอะไรครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายก็คือถ้าเราอยากเก็บผลดีจากต้นไม้ที่เราปลูกที่จะมีขึ้นในอนาคตนะครับเมื่อมันออกผลเราก็จะต้องเอาใจใส่ดูแลรักษาครับบำรุงเลี้ยงต้นไม้อย่างดีถูกต้องตามหลักวิชาการ ชีวิตของเราก็เช่นกันครับเราปรารถนาจะให้อนาคตเป็นไปตามที่ต้องการเราต้องใส่ใจกับตัวเราเองครับ ความรับผิดชอบต่อตนเองที่จะเลือกเดินบนเส้นทางที่ไม่ขัดกับหลักการตามธรรมชาติ พี่น้องครับหลักการตามธรรมชาติเกี่ยวกับ อะไรมี4มิติด้วยกันซึ่งเราจะต้องควบคุมดูแลรักษาทนุบำรุงเลี้ยงดูอย่างดีครับ ประการแรกครับมิติที่1เกี่ยวข้องกับสุขภาพกาย ผู้ที่เป็นพ่อแม่มีหน้าที่ดูแลให้ลูกๆของตนได้รับอาหารระวังอันตรายดูแลเรื่องเครื่องนุ่งห่มแต่เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วครับเราเลือกอาหารเราเลือกดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดเวลานั่นหมายถึงว่าเราจะต้องสร้างวินัยให้ตนเองในเรื่องการบริโภคการพักผ่อนการออกกำลังกาย คนที่หักโหมพักผ่อนไม่พอบริโภคไม่เลือกเวลาไม่เลือกสิ่งที่ตัวเองบริโภคสิ่งที่เป็นพิษต่อร่างกายเช่นเหล้าเอ่ยบุหรี่เอ่ยสิ่งเสพติดนานาประการผู้ที่ไม่ดูแลสุขภาพของตนเขาได้เลือกอนาคตที่จะเป็นโรคนานาชนิดไว้แล้วโอ้โหตัวอย่างแรกนี่มิติแรกนี่ทำให้เราเข้าใจเลยนะครับว่าเรากำลังจะไปสู่อะไรเพราะอะไรนะครับนะมิติที่2ครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต เราดูสุขภาพกายแล้วเรามาดูที่สุขภาพจิตครับ ในมิตินี้เกี่ยวข้องกับวิธีคิดครับ กรอบความคิดเอ่ยความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวอารมณ์ความรู้สึกการเลือกและการตัดสินใจทั้งหมดนี้ครับเป็นสิ่งที่กำหนดสุขภาพจิตของเรา ผู้ที่ไม่สามารถบริหารจัดการความเครียดความวิตกกังวลความหวาดกลัวความเหงาความท้อแท้และไม่สามารถสร้างความสงบความปลื้มปิติความหวังความเชื่อมั่นความคิดในแง่ดีความคิดในแง่บวกเขาได้เลือกอนาคตแห่งความล้มละลายล้มเหลวทั้งหน้าที่การงานครอบครัวและตัวเองไว้แล้วแม่ สุขภาพจิตนี่จะมองดูเป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้นะครับเพราะเกี่ยวกับกรอบความคิดซึ่งส่งผลต่อการกระทำของเรานะครับนะมิติที่3นะครับเกี่ยวข้องกับสังคมรอบๆเราแล้วนะครับเราไม่ได้อยู่ในโลกโดยลำพังครับเราต้องอยู่กับธรรมชาติและอยู่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันผู้ที่เป็นศัตรูกับธรรมชาติด้วยการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้ที่ไม่สร้างมิตรกับบุคคลรอบข้างมีพฤติกรรมเห็นแก่ตัวทั้งก้าวร้าวไม่มีความเอื้ออาทรไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่แบ่งปันไม่สร้างสันติเราคงไม่ต้อง ใช้เวลาที่จะเดาว่าคนประเภทนี้จะจบลงอย่างไรใช่ไหมครับแต่ตรงกันข้ามครับถ้าบุคคลนั้นมองดูคนรอบข้างเป็นเพื่อนร่วมทางไม่ใช่คู่แข่ง กระทำแก่เขาอย่างที่อยากให้เขาทำแก่เราโอ้โหองค์พระเยซูเจ้าสอนอย่างนี้เลยครับนะเราอยากให้เขาทำอะไรกับเราเราก็ทำไมครับจะต้องทำกับเขาก่อนอย่างนั้นนะครับนะ เราต้องสร้างสันติเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสามัคคีธรรมให้รอยยิ้มแก่เพื่อนบ้านอะไรอีกหลายหลายอย่างทีเดียวครับคนเช่นนี้ครับจะมีอนาคตที่พยากรณ์ได้ว่าจะมีความสุขและความสำเร็จ มาถึงมิติสุดท้ายมิติที่4ครับเกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณเป็นส่วนที่มนุษย์จะติดต่อสัมพันธ์และซึมซับพระลักษณะของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของเราครับพระลักษณะของพระเจ้านั้นเป็นแหล่ง ปัญญาเป็นแหล่งพลังเป็นความรอบรู้ความเชื่อความบริสุทธิ์ความชอบธรรมความยุติธรรมและความดีเลิศ ฉะนั้นถ้าชีวิตแห่งความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่มีปัญหาจิตใจมีความยำเกรงมีความเชื่อมีความรักในพระเจ้าให้พระองค์มีส่วนในทุกแง่มุมของชีวิตของเรานะครับเขาผู้นั้นจะเป็นที่โปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้าครับชีวิตของเขาจะเป็นดั่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำใบจะไม่เหี่ยวแห้งแต่จะเกิดผลตามฤดูกาลทุกสิ่งที่เขากระทำก็จะจำเริญขึ้นจำเริญขึ้นนะครับสำลิดผลอย่างดี พี่น้องครับเห็นแล้วนะครับว่าอนาคตเลือกได้ครับถ้าเราเลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตทั้ง4มิติดังกล่าวนี้อย่างดีอย่างที่ถูกต้องให้เป็นสิ่งที่ เกิดผลขึ้นในชีวิตของเรามิติฝ่าย ร่างกายนะครับนะเกี่ยวกับสุขภาพฝ่ายร่างกายสุขภาพฝ่ายจิตใจนะครับเกี่ยวข้องกับสังคมที่เราอยู่รอบข้างแล้วก็เกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณของเราขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยพี่น้องครับเมื่อเรามีทั้ง4มิตินี้ที่ดีเราจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าจะเป็นดังต้นไม้ที่เติบโตอยู่เสมอเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างชีวิตของเรานั้นมีความหวังใจในอนาคตข้างหน้าและขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่ปัจจุบันและอดีตนั้นส่งผลสำหรับอนาคตของเราและเราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงสร้างธรรมชาติที่สวยงามที่ดียอดเยี่ยมไว้สำหรับเราไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราจิตใจของเราสังคมรอบข้างเราและจิตวิญญาณที่เราจะมีสัมพันธ์กับพระองค์ ขออวยพระพรครับองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตที่ดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและกับมิติต่างๆที่พระองค์ประทานให้ในชีวิตของข้าพงหลายด้วยเถิดทูลขอต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับให้พี่น้องได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าใช้ชีวิตของเราอย่างที่ดีที่สุดแล้วเราจะพบครับว่าอนาคตของเราเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตเราได้ขอพระเจ้าอวยพระพรครับพบกันในวันต่อไปครับสวัสดีครับ